I feel the first drops of rain, of rain, of rain, of rain. I hear they whisper your name, your name, your name, your name.
ไปเบิ่งไปชม
You and I.
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะครับ เมื่อไผเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเที่ยววัดภูเขาเงินเนาะครับพี่น้องอำเภอเขมราฐครับ ของจังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยครับพี่น้อง
เนาะครับไป แนมเห็นยอดธาตุครับพี่น้อง
แปดสิบคันบ่เขาว่าบ่
กำลังเห็นยอดธาตุครับพี่น้อง
โอ้แปดร้อย
บ่เคยมาจากเถื่อได้นี่ครับพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อครับพี่น้องเด้อ เออ เพราะว่าช่วงนี้ก็มันก็หนาโควิดเพราะว่านักท่องเที่ยวก็บ่ค่อยหลายครับเพราะว่าหนาลงไห้ลงนาแน่ครับพี่น้อง เพราะว่าพ่อใหญ่ท่าพาเลาะก็ได้ไปดำนาเนาะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เลย ให้แต่ตากล้องมาครับพี่น้องมื้อนี้ตากล้องได้มาเนาะครับ
อาตมาภาพก็สิได้พาไปเที่ยววัดภูเขา เงินเนาะครับพี่น้อง อำเภอ เขมราฐเนาะครับ ตำบลเจียดเนาะครับพี่น้อง จังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับ เป็นวัดสวยอีกแห่งหนึ่งเนาะครับของอำเภอเขมราฐ ของเฮาเนาะครับพี่น้อง เพราะว่า ช่วงนี้ก็
ไปเบิ่งไปชม
นักท่องเที่ยวก็บ่ได้ค่อยมาเที่ยวปานใดเนาะครับ เพราะว่าเป็นหน้าโควิดครับ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิได้เดินทางขึ้นบันไดเนาะครับพี่น้อง
ลายพญานาคครับพี่น้องหิน
บันไดขึ้นไป
อ่อนเนาะครับพี่น้องเนาะ
เจดีย์เนาะครับพี่น้องเนาะ
แกนิตครับ
บันไดอยู่ก็สิอยู่ประมาณแปดสิบขั้นครับพี่น้อง ราวบันไดก็สิเป็นพญานาคเนาะครับ เพราะว่าบันไดก็สิปูหินอ่อนเนาะครับพี่น้อง
พี่น้อง
เพราะว่าศรัทธาญาติโยมเพิ่นได้ปูหินอ่อนแล้วก็สิ
เป็นพญานาคนะครับพญานาค เจ็ดเศียรนะครับพี่น้องเนาะ
ราวบันไดก็สิเป็นพญานาคเนาะครับพี่น้อง
พญานาคนางครับ
พญานาคเจ็ดเศียรเนาะครับขึ้น
ไปเบิ่งไปชมครับพี่น้อง เป็นสถานที่แห่งหนึ่งของจังหวัดอุบลนะครับของอำเภอ เขมราฐเนาะครับสถานที่ท่องเที่ยวครับพี่น้อง เนาะครับพี่น้องจะเห็นภาพมุมสูงเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง เป็นวัดที่สวยงามของ อำเภอเขมราฐเนาะครับพี่น้องเนาะ เดินทางมากับลุงฤทธิ์ครับพี่น้องมื้อนี้ ไปเลยจังหวะนี้ละ อ่ะพี่น้องได้ขึ้นมาสักการะเบิ่งครับพี่น้อง งามเลยครับพี่น้องเด้อ เจดีย์
นี่พวกนี้ได้เย็น โอ้กล้องวงจรปิดพอเด้อ เดี๋ยวแม่แม่ เสีย
เนาะครับพี่น้อง จะเห็นมุมสูงของวัดเนาะครับพี่น้อง เป็นวัดที่สวยงาม มีเจดีย์เนาะครับพี่น้อง เนาะครับพี่น้อง วัดภูสูงครับพี่น้อง วัดภูเขาเงิน เพิ่นกำลังได้สร้างประตูโค้งนะครับ ทางนี้ก็สิเป็นพระลานหินครับพี่น้อง พระพุทธรูปไปทาง
ทำพระเลยนะทำพระ
มีป่าไฮป่าพริกนะครับพี่น้อง โอ้งามครับ ตาลุงดิดกำลังแอคชั่น พี่น้องเอ้ย เป็นพลานหิน
ดูเพิ่นนั่งอยู่เพิ่นบ่ เนาะ
ต้องถือเป็นอันบอนครูบาอาจารย์กับเยาอยู่เนาะน้องพี่เนาะ
โอ้โหจะให้แล้วซื้อเนาะ โอ้โหน้ำดูดิเป็นยังไงเนาะ
มีพระลานหินครับ สวัสดี <coughs> เด้อครับพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งกันครับ มีพระพุทธรูปใหญ่ ให้สักการะด้วยนะครับ ช่วงนี้เรากำลังลงมาแล้ว เนาะครับพี่น้อง
มีโดรนเนาะโอ้บิน โอ้ยหนาฟ้าบนผม
จอกหินงามเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้องเลย
หนาฟ้าไปแล้วครูขึ้นดู
ฮะ
หนาฟ้า หลวงพ่อทันใจอีกก็มี
แม่นบ่ ไหวหลวงพ่อทันใจก่อน
เฮ็ดเพิ่งนะเนาะ เฮ็ดเพิ่งด้วย
นี่จะเป็นรอยพระพุทธบาทเนาะครับพี่น้อง
เฮ็ดเพิ่งเลย
นี่จะเป็นหน้าผาเป็นเหวครับพี่น้อง มีพระศิวลีด้วยนะครับพี่น้อง สีงามเนาะครับเป็นวัดอีกแห่งหนึ่งของอำเภอเขมราฐ เนาะครับพี่น้องเนาะ ทางผมก็สิมีผู้ฮับครับพี่น้อง
แน่เนาะ เฮ็ดแบบว่ามีอยู่สิเนาะเฮ็ดเป็นเจดีย์เครื่องกลางเนาะ คนมาเบิ่งกันนะครับ
น้อมถวาย การต้อนรับพระครูสุพล ไปย่างไปทั้งทึ่ง สุข สารศาลากาแพ
เดี๋ยวแต่
หมดแล้วแล้ว มองก็จะนั่งสมาธิ เดินจงกรม อืมเจ้าทางพระใหญ่เลยครับพี่น้อง ร่วมศรัทธา เด้อพี่น้องเอ้ยใครอยากมาเบิ่งมาชมก็มาได้ครับพี่น้อง บ่อนนี้เพิ่นสิสร้าง พระอุโบสถครับพี่น้อง พระอุโบสถกลางน้ำ เพิ่นได้ตอกเสาเข็มแล้วนะครับ เพิ่นเฮ็ดศาลากลางน้ำครับพี่น้อง เพิ่นได้เฮ็ดเสาเข็มออกไปแล้ว ตัวนี้เพิ่นกำลังสิสร้างศาลากลางน้ำนะครับพี่น้อง เพิ่นได้วางเสาไว้แล้วเพราะว่าเพิ่นกำลังสิเริ่ม สร้างแล้วครับ ก็เลิกเติบอยู่ด้วยครับพี่น้อง ฝนตกน้ำกำลังขุ่น โอ้เสามีต้นกระคักเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่พระพุทธรูปให้สักการะบูชาโอ้เป็นวัดที่สวยงามแห่งหนึ่งครับพี่น้อง ของอำเภอเขมราฐครับ ไป อีกวัดหนึ่ง ตะลิดเลย คือบางเทิงก็สิเป็นเจดีย์นะครับพี่น้อง เป็นหน้าหิน หินผาครับ หึ ทุนแล้ว สอดไปใส่บาทหัวหน้าผมอยากแล้ว
คือมันก็จะเฮ็ดกันนะตรงนี้เนาะ เอาแก้วมรกตงาม นะปก
ลูกนิมิต
โอ้สิน่าสิสร้างมันค่อยได้ไหนก็พอนะ
ผู้ก็จะเฮ็ดศาลากลางน้ำอยู่ เราตอกเสาเข็ม
พันรอละเนาะ
อืม
งามเลย ปกครอง